สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคม 2567 คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณสถิตที่ภพพันธุ คุณก็จะคิดถึงเรื่องการสร้างตัวสร้างฐานะ คิดถึงเรื่องงาน คิดถึงเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย บางคนก็อยากมีบ้าน อยากมีรถเป็นของตัวเอง ชีวิตก็เท่านี้เนาะ ขอบ้านสักหลังขอรถสักคัน มีเงินเก็บในธนาคารสักหน่อยก็ไม่ได้จะอะไรมากมายแล้ว คุณอยากสร้างหลักฐานฐานะให้มั่นคงแล้วคุณก็ทำได้นะ คุณที่อยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง อยู่ในช่วงจังหวะดีที่จะมีได้ทำได้ หรือจะเริ่มต้นทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดินคอนโด ยวดยานพาหนะต่างๆ ก็ประสบความสำเร็จดี บางคนอาจไม่ต้องซื้อ แต่ว่าได้มรดกเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นรถ แต่ว่าบางทีมรดกก็มาพร้อมหนี้สินนะ อาจจะต้องมีการจำนำจำนองทรัพย์สินเพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน ดาวศุกร์จรร่วมอังคารคู่มิตร ส่งผลดีมีคนสนับสนุนคุณในเรื่องเงิน เพื่อการซื้อบ้านซื้อรถ เช่นได้เงินสนับสนุนจากคนรักคู่ครอง ได้เงินจากการลงทุนร่วมหุ้น เงินปันผล เงินส่วนแบ่งผลกำไรต่างๆ วันที่ 9 มีนาดาวศุกร์ดาวประจำตัวสถิตภพปุตตะช่วงนี้อาจจะลันลานิดนึงนะ ขี้เบื่อ ไม่ค่อยมีความอดทนกับอะไรมากนัก ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจ คุณจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ บางคนก็สนใจในเรื่องของความรัก เรื่องของคนรัก อยากจะมีความรักบ้าง ค่อนข้างเจ้าชู้ รักง่ายหน่ายเร็ว ศุกร์จรเจอเสาร์นะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู แล้วราหูเจ้าเรือนปุตตะไปจ้างผลในภพอริคุณจะอึดอัดทุกข์ใจสองเรื่องนะ หนึ่งคือเรื่องของความรัก สองคือเรื่องของการเงิน การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเจอปัญหาเจอความยากเจออุปสรรคทำให้คุณท้อแท้และหมดกำลังใจได้ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆด้วย ในด้านการงาน เรื่องงานของชาวตุลก็ยังพอไปได้นะ ตัวคุณก็มีความขยันมีความรับผิดชอบดีอยู่ ระยะนี้ทำอะไรด้วยตัวเองจะมีความสำเร็จมากกว่าอาศัยไหว้วานคนอื่น ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน ตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง มีชื่อเสียงจากการงานที่ทำ ได้รับการยอมรับนับถือในแวดวงสังคมของคุณ ธุรกิจการงานที่ต้องติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ หรือว่าทำงานในบริษัทต่างชาติ ทำงานในต่างถิ่นแดนไกล มีความโดดเด่นธุรกิจที่ต้องมีการร่วมหุ้นลงทุน มีหุ้นส่วนอาจต้องรอบคอบมากๆนะ อาจจะมีปัญหาที่เกิดจากหุ้นส่วนถูกหลอกถูกโกง มีคดีความฟ้องร้องตามมาได้ ส่วนคุณที่ทำงานประจำรอบคอบมากๆด้วย ความพลั้งเผลอความประมาทจะทำให้คุณมีเรื่องผิดพลาดเสียหาย คุณจะเจองานยากมีอุปสรรคมีคู่แข่ง โดนแย่งความดีความชอบ ถูกเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์ เดือดร้อนเพราะเพื่อนฝูง เพราะลูกน้องบริวารไม่ซื่อสัตย์ ระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่งนะ บางทีพูดเร็วพูดอะไรแล้วไม่ทันคิด จะสร้างปัญหาความขัดแย้ง ทำให้กระทบกับหน้าที่การงาน ถูกใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มีปัญหากับผู้ใหญ่จะทำให้การงานคุณไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ในด้านการเงิน ดาวอังคารดาวการเงินสถิตที่ภพพันธุ เรื่องเงินก็เหนื่อยบ้างนะ มีเรื่องอึดอัดบ้าง แต่ว่ามีโอกาสดีที่คุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ได้รับผลประโยชน์ ได้รับมรดกจากพ่อแม่ครอบครัว วันที่ 15 มีนาดาวอังคารสถิตภพปุตตะ เหมาะกับการทำธุรกิจการค้าการขายทุกชนิด เพราะว่าคุณจะมีเรื่อง ดีๆเข้ามา มีโอกาสดีของเรื่องการเงินเข้ามา คิดเรื่องเงินเงินทองทองในหัว มีโชคลาภ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีความคิดที่ทันสมัย ทันข่าวทันเหตุการณ์ในการแสวงหารายได้ ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาได้ตลอด แต่ว่า มีรายได้เข้ามารายจ่ายคุณก็ไม่เบานะ อังคารที่จรเจอเสาร์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆ มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินจากการลงทุน เสียเงินจากการไว้เนื้อเชื่อใจ คนรอบข้างคนใกล้ตัวเบียดบัง เสียเงินเพราะนิติกรรมสัญญา การมีคดีความฟ้องร้อง บางคนก็เสียเงินเพราะความรักความเสน่หา เสียเงินในเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วย เสียเงินจากการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ในด้านความรัก ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ที่ภพพันธุ คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว คนรักคู่ครองของคุณยังช่วยเหลือสนับสนุน แต่ว่าอาจจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกกวนใจเข้ามาบ้างนะ ทำให้มีความขัดแย้ง อาจจะมาจากความเป็นไปภายในบ้าน หรือว่าญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายนำปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ ทำให้คุณกับคนรักคู่ครองมีเรื่องที่ต้อง ขัดอกขัดใจถกเถียงกันได้ ส่วนคนโสดความรักมาพร้อม full option บ้านรถนะ พบเจอความรักจากการเดินทาง เจอกันหรือว่าคบกันเป็นเพื่อนแล้วพัฒนามาเป็นแฟน ตัวคุณจะชอบความรักที่พัฒนาช้าๆแต่มั่นคง คนที่เข้ามาในระยะนี้มีฐานะดี หาเงินเก่ง รักครอบครัวมีความรับผิดชอบ ปัญหาคือดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริที่อยู่ในภพปัตตนิ แล้วดาวศุกร์ที่จรเจอดาวเสาร์นี่แหละที่มันจะส่งผลให้ คุณจะมีปัญหา มีความอึดอัด มีความกดดันบางประการในความรักความสัมพันธ์ของคุณ เช่น คนรักคู่ครองของคุณอาจจะเข้าสังคมเก่ง ติดเพื่อน เจ้าชู้ มีมือที่สาม หรือผู้ใหญ่กีดกันความรักไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณ ส่งผลให้คุณมีความอึดอัดใจ ทุกข์ใจ ความรักอาจจะเติมไม่เต็มหัวใจ ความรักไม่เป็นไปตามที่ใจหวัง ก็ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง รอให้พฤหัสเจ้าเรือนอริ ยกออกจากภพปัตตนิก่อน ก็ประมาณปลายเมษาไปแล้วนะ ความรักของคุณก็ดูน่าจะโปร่งขึ้น นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า